วันนี้พามาชมบ้านสไตล์โมเดิร์น2ห้องนอน2ห้องน้ำเข้ามาดูกันราคาไม่แพง ห้องโถงกว้างขวางเฟอร์นิเจอร์อยากได้ซื้อเอาเอง มีตู้ไฟ กันไฟดูดเปิดประตูห้องนอนห้องแรกกว้างมากมาย ห้องนอนห้องที่สองกว้างมีห้องน้ำในตัว ในห้องนอนกว้างขวางมองมาอ้วกได้ เคาน์เตอร์เวลาเมียใช้ล้างจานได้ล้างได้ รวมกว้างขวางนอนได้สบายเมียไล่ก็มานอนตรงนี้ มีบัวตกแต่งหน้าต่างสวยงามสีทาบ้านเลือกเอาเองถ้าอยากได้สีไหนใครจะไปรู้แอร์ข้างบ้านใครอยากได้ติดเอาเองรับสร้างบ้านแถวชะอำเพชรบุรีหัวหินเท่านั้นจังหวัดอื่นเมียไม่ไปคนหน้าตาดี ติดต่อเบอร์โทรใต้นี้ได้เลยพบกันใหม่กับบ้านหลังหน้าวันนี้บ๊ายบาย